สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง น้าๆน้องๆมือใหม่ที่ จากต้องการ รอกดีๆไว้ใช้นะครับ รอกแพงๆ คุณสมบัติมันเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามา รีวิว รอก Shimano Scorpion นะครับ ตัวนี้ เป็นรอก Shimano Scorpion mgl 150 HG นะครับ รอกตัวนี้ นะครับ เป็นรอบ 7.4 เดี๋ยวผมเอา ข้างกล่องให้ดูก่อนนะครับ ว่ารายละเอียดเขาลงอะไรมามั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รายละเอียดสำหรับข้างกล่องนะครับผม แป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสข้างกล่องของเขานะครับผม รหัสข้างกล่องเขาก็จะเป็นภาษา เหมือนภาษาญี่ปุ่นนะ ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ แต่ก็พอเข้าใจ นะครับ ก็พอเข้าใจได้นิดๆหน่อยๆ เอาที่ผมเข้าใจเนาะ ก็มี รอบนะครับ 7.4 นะครับ รอบของตัวรอก 7.4 แล้วก็ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวรอกน่าจะ 210 กรัม 210 กรัมนะครับ 210 กรัม แต่อันนี้ <laughs> อ่านไม่ออกนะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม มีน้ำหนัก มีรอบนะครับ แล้วก็ความจุสาย ก็จะประมาณนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ กำลังเบรกก็น่าจะอยู่ประมาณ 7 กิโลนะ กำลังเบรกนะ พวกลูกปืนพวกอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมอ่านไม่ออก ตัวนี้เป็น spool MGL นะครับ เรามาดูตัวรอกกัน ดูตัวรอกกันนะครับ ตัวรอกทำสีได้สวยนะครับ เป็นสีคล้ายๆเหมือน สีแดงเลือดนกนะครับ สีแดงเลือดนก นะครับ ข้างๆตัวเขาก็จะเขียนว่า Scorpion นะครับ จะมีตัว DC ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็น spool ธรรมดานะ MGL นะครับผม ระบบของเขาจะเป็น เม็ดลานะครับ เม็ดลา นี่ ก็จะมี 1 2 3 4 เม็ดนะครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้ 2 เม็ดนะ เปิดไว้ 2 เม็ดเพื่อ คุมฟู่ได้ดีนะครับ ใครต้องการอะไรก็ปรับเอาได้นะสำหรับรอกรุ่นนี้นะ สปูลก็จะเป็นไล่เบา MGL นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับโหมดได้อีก 6 ระดับหรือไงนี่แหละนะ เดี๋ยวผมปิดฝาก่อนนะครับ ฝาให้ก่อน แล้วก็จะมีโหมดนะครับ นี่โหมดของเขา มี 5 มี 4 มี 3 มี 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 โอ้นะครับ มี 6 โหมดเลยนะ คุมฟู่ได้ดีตีได้ไกลนะครับสำหรับงานช่อนชะโดได้เลยนะ ตัวนี้นะ กระพงก็ได้นะปลาวังใหญ่ๆนะครับ มีคลิกเสียง ตาแดกคลิกเสียง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ ตัวนี้น่าจะเป็น body อากาเนะนะครับ body แบบ ของเขาเลยอ่ะของ Shimano เลยความคงทนแข็งแรงนะครับ ผมก็รีวิวให้ดูแบบง่ายๆนะครับแบบบ้านๆเลย ถามว่าน่าซื้อไหมน่าซื้อครับสำหรับรอกตัวนี้นะสำหรับงานแบบ ตีเหยื่อไกลๆส่งเหยื่อไกลๆหมุนนุ่มๆลื่นๆนะครับตัวนี้แนะนำเลยทนๆเลยนะ Shimano จะแตกต่างกับไดว่าก็คือว่า Shimano เนี่ยเป็นรอกที่ ใช้ค่อนข้างที่จะถึกทนเป็นงานที่งานชะโดโดยตรงเลย ชะโดปลาช่อนแบบใหญ่ๆเลยพวกญี่ปุ่นเขาจะชอบตกพวกปลาใหญ่ๆนะครับแข็งแรง Shimano ต้องออกแรงหน่อยนะครับเวลาตีจะไม่เหมือนพวกไดว่าเป็นรอกเหยื่อเบา ตีเหยื่อเบาพวกนั้นจะตีง่ายครับ คุมฟู่ก็ดีครับ สำหรับไดว่า ต้องลองดูครับ ถ้าเราเล่นสายโหด เล่นโหดเล่นทนผมแนะนำให้เล่น Shimano นะครับ แต่ถ้าเล่นเหยื่อเบา นะครับเหยื่อเบางานเบาๆผมเล่นไดว่าครับ ไดว่าจะเป็นรอกที่ค่อนข้างที่จะเบา ตีง่ายครับ ตีสนุกเหมือนกันแต่เรื่อง ความคงทนผมใช้มาแล้ว2ตัวผมเลือก Shimano มากกว่า เพราะว่า วัสดุโครงสร้างเขาแข็งแรงจริงครับไม่อ่อนแอนะครับ แข็งแรงมันดูแบบบึกบึน บึกบึนแล้วก็สมรรถภาพของเขาก็ <laughs> เขาเรียกอะไรล่ะ แบบมันทนน่ะ คุณภาพมันน่ะแข็งแรงทนทานน่ะ มันเป็นรอกที่ถึกทนเอาง่ายๆเลยครับไม่เหมือนพวกไดว่า ครับผม นี่สำหรับที่ผมเล่นมานะเดี๋ยวผมมีอะไรผมก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับรอกผมเยอะเหมือนกันครับ เยอะมาก เดี๋ยวจะรีวิวทุกตัวให้ดูเลย นะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆนะ อันนี้ก็เอาให้พี่น้องดูก่อนนะครับ สำหรับ Shimano Scorpion mgl นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นผมลงคลิปบ่อยๆนะ จะเอาไปตีปลาช่อนชะโดนะครับ สำหรับงานชะโดปีนี้หน้าน้ำปีนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ เมื่อก่อนผมใช้ DC นะครับ DC ไม่ตอบโจทย์ สำหรับงานที่ต้องตีเหยื่อไวๆผิวน้ำนะครับ DC มันเป็น ถามว่าดีไหมดีเลยแหละ แต่มันอืดๆครับ ตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ตีไม่ค่อยลื่นเหมือนพวก เม็ดหน่วงเม็ดลาพวกนี้ครับ เม็ดแม่เหล็กพวกนี้จะตีดีกว่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ หรืออยากได้รุ่นนี้ก็ไปหาซื้อเอานะครับ ผมลองให้แล้วดีครับ ทนด้วยรอกตัวนี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ